ตำนาน ดงแม่นางเมืองแห่งจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์เป็นเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งในคำจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเรียกว่าเมืองพระบาง ตั้งอยู่ในที่ดอน มีอาณาเขตตั้งแต่เขาลาดลงไปจนจดหลังตลาดปากน้ำโพ ซึ่งมีเชิงเทินดินเป็นแนวกำแพงปรากฏอยู่ ต่อมาย้ายที่ทำการไปตั้งทางฝั่งซ้ายใต้เมืองเก่าลงมา 8 กิโลเมตร จนถึงรัชกาลที่ 5 จึงได้ย้ายไปตั้งทางฝั่งขวาอีก เมืองนครสวรรค์เป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในการสงครามมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาทำสงครามกับกรุงสุโขทัย แต่ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรีและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยังเป็นเมืองที่ตั้งรับศึกพม่าซึ่งยกมาทางเหนือ จากสถานีรถไฟนครสวรรค์แล้วเดินทางโดยรถยนต์เข้าเขตอำเภอบรรพตพิสัย แล้วเข้าสู่ตำบลอีกแห่งหนึ่งคือตำบลตาสัน มีซากเมืองโบราณอยู่แห่งหนึ่งคือดงแม่นางเมือง ซึ่งเป็นซากเมืองเก่าแก่ที่ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ นับเป็นสิ่งสำคัญในด้านการศึกษาทางประวัติศาสตร์และมนุษยวิทยาได้อย่างดี อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าลือกันว่า เมืองซึ่งเป็นอาณาจักรเล็กๆแห่งนั้น มีกรุมหาสมบัติอยู่อย่างมหาศาลหลายกรุด้วยกัน และยังเล่ากันมาอีกว่า หากวันดีคืนดีเจ้าแม่ผู้เป็นเจ้าแห่งนครนั้น ก็จะไปเข้าฝันชาวบ้าน ให้ไปทำการขุดหากรุมหาสมบัติ และในคืนวันเพ็ญก็จะได้ยินเสียงการบรรเลงสังคีตสนหอยหวนกล่อมอยู่เป็นเนืองนิด ดงแม่นางเมืองตั้งอยู่ห่างอำเภอบรรพตพิสัยไปทางด้านเหนือประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นเมืองร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีคูเมืองทั้งชั้นนอกชั้นในและมีซากเทินดิน บริเวณเมืองมีสระโบราณหลายแห่ง มีหลักศิลาจารึกประวัติความเป็นมาภาษาขอมปรากฏชื่อแต่เดิมว่าเมืองธัญบุรี ต่อมาจึงเกิดมีนิยายรักจากซากเมืองแห่งนี้ว่า เมืองโบราณดงนางเมืองขณะนี้ ซึ่งแต่ก่อนชื่อธัญบุรี มีเจ้าผู้ครองนครเป็นหญิงทรงสิริชมงดงามเป็นที่ร่ำระบือไปทั่วแคว้นแดนไกล เป็นเหตุให้เจ้าชายต่างเมืองทั้งหลาย เกิดความใฝ่ฝันมีพระทัยปฏิพัทธ์และได้ส่งเครื่องบรรณาการมาทาบทามสู่ขอ และการส่งเครื่องบรรณาการมาสู่ขอเจ้าหญิงนั้นเกิดเหตุบังเอิญได้มาพร้อมเพรียงกันทั้งสามเมืองคือเจ้าเมืองกำแพงเพชรเจ้าเมืองพิจิตรและเจ้าชายจากอีกเมืองหนึ่งแม้จะเป็นเหตุบังเอิญเช่นนั้นทางฝ่ายเมืองของเจ้าหญิงก็จำใจ รับเอาเครื่องบรรณาการของทั้งสามเมืองเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้เจ้าหญิงได้ตัดสินพระทัยทรงเลือกเอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและคู่ควรกัน แต่พระนางก็ไม่อาจตัดสินพระทัยได้ว่าจะเลือกทางฝ่ายไหนดีโดยมิให้กระทบกระเทือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้า อันจะเป็นชนวนเหตุก่อให้เกิดความบาดหมางขึ้นได้ เจ้าหญิงจึงคิดหาทางออกเพื่อให้เกิดความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายจึงเสนอว่า หากมาดว่าเจ้าชายทั้งสามพระองค์ปฏิพัทธ์ในตัวเจ้าหญิงโดยจริงพระทัยแล้วไซ ทั้งสามพึงปฏิบัติกิจอย่างหนึ่งพร้อมๆกันเพื่อที่จะได้ประจักษ์ว่าใครคือคนเก่งและเหมาะสมที่เจ้าหญิงจะอภิเษกสมรสด้วย นั่นคือส่งให้มีการแข่งขันจองถนนจากเมืองของเจ้าหญิงให้บรรจบกับเมืองของเจ้าชายแต่ละพระองค์ หากพระองค์ใดแล้วเสร็จก่อนเจ้าหญิงจะยอมอภิเษกสมรสด้วย เพราะความปฏิพัทธ์ลุ่มหลงในตัวเจ้าหญิงเจ้าชายทั้งสามพระองค์ก็ตกลงตามข้อเสนอในทันที และเริ่มลงมือจองถนนกันเป็นการเร่งด่วน โดยเจ้าชายจากเมืองกำแพงเพชรเริ่มจองถนนที่หัวบึงเก่าทางด้านทิศตะวันตกของเมือง เจ้าชายเมืองพิจิตรสร้างค่ายจองถนนอยู่ที่วงของใหญ่เขาดินบ้านหนองยาปล่อง ส่วนเจ้าชายอีกพระองค์หนึ่งทรงเริ่มต้นที่ท่าเสาฟากบึงปลาทู ซึ่งได้ทรงเริ่มหลังเจ้าชายเมืองพิจิตรและเมืองกำแพงเพชร ขณะจองถนนอยู่นั้นทรงเห็นว่าไม่ทันการแน่ และเจ้าชายทั้งสองพระองค์ทรงได้จองถนนล้ำหน้าไปมากแล้ว พระองค์ทรงเห็นว่าพระองค์ต้องแพ้แน่ ไม่มีทางที่จะได้เจ้าหญิงมาเป็นคู่ครองเสียแน่แท้จึงเกิดเสียพระทัย เทขนมนมเนยและขันหมากต่างๆที่ตระเตรียมเอาไว้ทิ้งเกลื่อนอยู่บริเวณนั้นจนได้ชื่อว่าทุ่งขนมหก แต่ก็หาได้หรือถอนค่ายกลับไปแต่อย่างใดไม่คงตั้งคุมเชิงอยู่ ปล่อยให้เจ้าชายอีกสองพระองค์แข่งขันกันต่อไป ฝ่ายที่เหลือคือเจ้าชายเมืองพิจิตรกับเจ้าชายเมืองกำแพงเพชรนั้นยังคงระดมรีพลสร้างถนนด้วยความพยายามมุมานะ เพื่อที่จะได้อภิเษกกับเจ้าหญิงและต่างฝ่ายต่างก็เกิดริษยาซึ่งกันและกัน เมื่อเห็นฝ่ายหนึ่งสร้างถนนได้ไกลก็เกรงว่าตนจะพ่ายแพ้ ในที่สุดการสร้างถนนก็ต้องเลิกล้มไปเพราะการกลั่นแกล้งซึ่งกันและกัน และเลยกลายเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตรบพุ่งกันและกัน ระดมรีพลเข้าประหัตประหารกันล้มตายระเนระนาด แต่แรกก็เป็นสงครามสองทัพระหว่างเจ้าเมืองพิจิตรกับเจ้าเมืองกำแพงเพชรเท่านั้น แต่ต่อมาสงครามได้ลุกลามแผ่ขยายออกไปเป็นสามกองทัพ โดยฝ่ายเจ้าชายอีกพระองค์หนึ่งเข้ามาสมทบกันเป็นการโกลาหล ไพร่พลต่างล้มตายกันกลาดเกลื่อน ระหว่างเจ้าชายสามกองทัพกำลังรบพุ่งกันอยู่เพื่อเปิดศึกชิงนางนั้น เจ้าหญิงทรงเกรงว่าการรบพุ่งนั้นจะลุกลามมายังเมืองของพระนาง ดังนั้นจึงได้อพยพไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินไปตั้งเมืองอยู่ที่อื่นโดยเลิกล้มความตั้งพระทัยเดิมเสียแล้ว เพราะทรงเห็นว่าเหตุการณ์ลุกลามไปใหญ่โต เจ้าหญิงทรงพาไพร่พลเดินทางไปจนกระทั่งพบที่ทำเลดีจึงได้ทรงตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่หาดทรายงาม ทางฝ่ายเจ้าชายเมืองพิจิตรกับเจ้าชายเมืองกำแพงเพชรและเจ้าชายอีกเมืองหนึ่งก็ยังคงสู้รบกันอุตลุดโดยหารู้ไม่ว่าเจ้าหญิงนั้นทรงอพยพไปเสียที่ไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ครั้นต่างรบพุ่งต่างฝ่ายก็เสียไพร่พลไปเป็นจำนวนมากแล้วจึงได้มาทราบว่าเจ้าหญิงนั้นได้หนีออกจากเมืองไปแล้ว ครั้นจะติดตามไปก็ไม่ทันการและประการที่สำคัญก็คือ แม้จะสู้รบกันไปจนหมดแรงข้าวต้มกันทั้งสามฝ่ายก็หาได้เกิดประโยชน์อันใดไม่ จึงได้ทำการเจรจาตกลงสงบศึกกัน จากนั้นก็ได้ช่วยกันฝังแม่ทัพนายกองไว้ที่เมืองเก่าของเจ้าหญิง เสร็จแล้วก็ยกทัพกลับไปยังเมืองของตน เมืองนั้นจึงกลายเป็นเมืองร้างและถูกเรียกว่าดงแม่นางเมือง จบเรื่องเล่านิทานพื้นบ้านแห่งเมืองนครสวรรค์แต่เพียงเท่านี้